สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่แม่ FC บรรยากาศเช้าๆ นะครับผม พาน้องถุงทองหรือน้องชัยพล <coughs> คุณตาก็เอามาปล่อยเดินเล่นทานหญ้านะครับ ตอนบรรยากาศเช้าๆ สำหรับวันนี้นะครับผม น้องเลยพามาปล่อยทานหญ้าแต่เช้าเลยครับผม โอ้ ดูเมื่อคืนนี้นอนเล่นดินมอมแมมเลยนะครับผม เล่นดินมอมแมมเลย ดู เนื้อตัวมีแต่ดินเต็มเลย ปล่อยทานหญ้านะครับ บรรยากาศเย็นๆ ยามเช้า อากาศดีมากเลยนะครับ เหมือนกับยังกับหน้าหนาวเลยนะครับแม่ๆ เป็นหมอกนะครับ เป็นน้ำหมอกเลยนะครับ เป็นหมอก โอ้ หมอกวิวแบบธรรมชาติดีมากเลยนะครับ คุณตาก็ <coughs> เอามาเดินเล่นหน่อยเนาะ ตอนเช้าๆ เอามาเดินปล่อยทานหญ้าทานอะไรเล่นๆ นะครับผม มาลูกมา มา มา มาฝั่งนี้ลูก มาฝั่งนี้ลูก มา มา โอเค เรียกง่ายครับผม น้องช้างพูดง่ายเหมือนกันนะครับผม เรียกง่าย น่ารักครับผม โอ้ ตัวเล็กทานหญ้าอยู่นะครับผม โอ้ย ตอนเช้านี้มาปล่อยนี้ทานหญ้าดีมากเลยนะครับผม ทานหญ้าดีมากเลยน้องถุงทอง เดิน <coughs> มาลูกมา ชอบทานหญ้าเล็มหญ้าเล็กๆ อย่างนี้นะ ถุงทองนะครับ ตัวเล็กอยู่เนาะ อ๋อ มองไกลๆ นี้ตัวเล็กมากเลยนะครับผม ตัวเล็กมากเลย อายุ 3 ปีแต่ว่ายังเล็กอยู่เนาะ โอ้ย แต่ก็น่ารัก ถุงทองน้อย เป็นช้างที่ พูดง่ายอีกเชือกหนึ่งนะครับ ที่คุณตา เลี้ยงมานะครับผมพูดง่ายอีกเชือกหนึ่งนะครับผม น้องเป็นช้างพูดง่ายเหมือนกันนะ พูดง่ายเรียกง่ายเลี้ยงง่ายครับผมดู ทานหญ้าแบบธรรมชาติดี ต้องปล่อยริมหญ้าธรรมชาติบ้างนะครับผมนี่ เขาแบบริมหญ้าดีมากเลยมาลูกมา เรียกง่ายค่อยลูกค่อยค่อยค่อย ต้องรีบมาลุกมาหามานี่มา นี่หญ้าตรงนี้นี่ อ้าวโอเค หยุดเลย หยุดเลย ดูสิแม่ อ๋อ ทานหญ้า พามาดูน้องทานหญ้าตอนเช้านะครับผม เดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมดีๆเรื่อยๆนะครับผมคุณตาก็จะหากิจกรรม ทำดีๆนะครับ คลิปต่อไปก็รอติดตามดูนะครับว่าเราจะพาน้องถุงทองไปทำอะไรดีนะครับผม ฝากแม่ๆด้วยนะครับ <coughs> ทานหญ้าครับคำใหญ่เบ้อเร่อเลยครับชอบนะครับหญ้าเป็น คล้ายๆหญ้าเครือๆนะเนี่ยน้องชอบ ชอบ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 มากเลย ดู อร่อยไหมครับ อร่อยครับผมพ่อครับพ่อพาผมมาบ่อยๆนะครับ ถุงทองบอก พ่อพาผมมาทานบ่อยๆนะครับธรรมชาติ ถุงทองน้อยชอบครับ นี่ก็เริ่มจะอ้วนๆแล้วนะครับผม เริ่มจะอ้วนหน่อยแล้วกินอุดมสมบูรณ์ แม่หลายท่านก็ <coughs> ถามคุณตามาว่า เป็นน้องถุงเงินคิดถึงน้องถุงเงินไหมคุณตาคิดถึงมากนะครับต้องบอกอีกทีนะคุณตาคิดถึงมาก ถ้าคุณตามีกำลังทรัพย์คุณตาก็อยากไปขอซื้อกลับคืนอยู่เนาะเห็นในคลิปก็เหมือนกันนะครับผมก็เห็นในคลิปอยู่เนาะ ก็คิดถึงนะครับดูคลิปทีไรก็คิดถึงน้องนะครับผม ไม่ใช่ว่าคุณตา ไม่คิดถึงถ้าคุณตามีกำลังทรัพย์กำลังทุนก็อยาก ไปขอกลับคืนอยู่เนาะ ถ้าเขาขายก็คงได้มาอยู่ด้วยกันเนาะบุญบารมีเรา ถึงก็บุญบารมีเราอยู่จะอยู่ด้วยกันก็คงได้มาอยู่ด้วยกันเนาะ <coughs> ทานหญ้าโอ้ทานหญ้าอร่อยมากเลยถุงทอง ทองเราพูดง่าย ทานหญ้าเสร็จแล้วคุณตาก็สายๆหน่อยก็เดี๋ยวจะพาไปอาบน้ำลูก ถอยลูกถอย ไม่ต้องไป เล็มหญ้าตรงนี้แล้วลูก ไปกินหญ้าเสร็จสายๆ หน่อยจะพาไปอาบน้ำลูก หางนี่ยังสวยอยู่เลยนะครับ คุณตาไม่ได้ตัดเหมือนกันนะครับ เอาไว้ให้น้องไว้ไล่แมงเนาะ ขนหางน้องนะครับ <coughs> มาลูกมา มา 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 สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับแม่ FC ก่อนลูก สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับก่อน โอ้ย อย่ามากวนผม สวัสดีครับก่อน ถอย ถอย สวัสดีครับแม่ FC ก่อนลูก สวัสดีครับ ครับสวยเร็ว ครับสวยเร็ว สวยๆ ลูก สวยๆ สวัสดีครับแม่ FC นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องถุงทองของเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่องพลายถุงทองของเรา ถอยดูมา มา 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 ตามช่องพลายถุงทองของเรานะครับผม กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องถุงทองของเรานะครับผม สวัสดีครับ